เอาเขาถือหลายเด้ออยู่บ้านนี่
เด้
เขาซื้อ51 52แล้ว
โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนกับผม ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวยครับ FC ครับ อ่ะเมื่อนี้สิพาตามแนวทางของพ่อเซียนครับ FC ครับผม พ่อเซียนนะครับเนาะ โทรมาด่วนครับ FC บอกฟ้าวตั้งกล้องว่าสั่นว่า ฟ้าวตั้งฟ้าวตั้งว่าสั่นครับ FC ผมก็เลย จอดรถกลางทางครับแทบบ่ทันนะครับเนาะ พ่อเซียนเพิ่นสิปล่อยเลขงวดนี้คือสิฝันดีนะครับ FC ผมปกติได้โทรถามหาเอางวดนี้โทรนำเลยครับ FC ผมเอาฟังพ่อเซียนเพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเด้อก่อนสิเข้าไปชมคลิปของพ่อเซียน FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผมมักกะจัดขัดกะผ่านคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พอสวัยพารวยนะครับ FC ครับผม ขอกำลังแรงใจจาก FC ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ ไปฟังพ่อเซียนเพิ่นสิเว้าสู่ฟังกับเลขฝันบอกคือเลขหยังครับ FC ครับผม ครับสวัสดีครับพ่อเซียนครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยสัวสิติดต่อกันได้เนาะ
อ๋อ
คันผู้หนึงว่างผู้หนึงเพิ่นบ่ว่าง
เอาอัน
จังหวะกินข้าวเที่ยงพอดีสิบ่ว่างอยู่บ่ว่าซั่นดอกมื้อนี้
อันร้านเขาซื้อเนี่ยมาเขานั่นเขาสมัครอบต
โอ้โธ่ โอ้
เขาเลยซื้อเนี่ยมาลาบเขาเลยเอิ้นมาเอิ้นพ่อใหญ่มาไปกิน
เอาครับผมก็เลยได้ลาภปากเลย
เออ
<laughs>
ไปกินก็คุยกันโดดแน่หน่อย
ก่อนสิบอกหวยก็ลาบปากเขามาก่อน
เออ
นี่บอกเขาสั่งเขาว่าสั่งเนื้อลาบกินรอ
เออ
โอ้
เอาเขาถือหลายเด้ออยู่บ้านนี่
เด้
เขาซื้อ51 52แล้ว
โอ้โต ได้เลขมาได้ไสละ51 52พ่อเซียน
เอ้าเขามาถามพ่อใหญ่ได้เลขตัวใด
โอ้
เอากูได้51ซั่นเนาะ
เออ
เราบอก51มันอยากออกขึ้นเด้ว่าซั่น
เออ
เขาก็ซื้อขึ้นแล้วเขาก็ซื้อ51แล้วก็ซื้อ52หมด
โอ้ที่ไปที่มาของ ได้กินลาบเนื้อ
อันนั้น ลาบเนี่ยได้กินแต่มื้อแรกพุ่นล่ะเขาเอิ้นไปกิน
โอ้ครับผม
แต่มื้อแรกว่าพุ่นล่ะ
เออสั่งลาบกินรอครับ FC ครับผม
เออเขานั่นเขาก็ถือผู้ละหมื่นผู้ละ4,000 5,000นี่ล่ะ
โอ้
ถือที่โปคนนี่ล่ะเขามาถาม
โอ้ครับ
เขาฝันเจียวเขาว่า พ่อใหญ่เซียน อัน ฟ้อนอ้อมเฮียนว่าซั่น
เออ
เอ้าคันฟ้อนอ้อมเฮียนก็ซื้อ51 52ว่าสู้ซั่นดอก
เออ ฝันว่าพ่อใหญ่เซียนฟ้อนอ้อมเฮียนเจ้าของติ
เอออ่อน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 ไม่เขียนเจ้าของ
โอ้ครับผม
วันนี้พ้นฝันเกี่ยวหลายเด้
งวดนี้ติ
เออ
โอ้โธ่ คนฝันเกี่ยวพ่อใหญ่เซียนหลาย
เออเขามาถามวุ่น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 อยู่นี่
โอ้
พ่อใหญ่เจ้าได้เลขตัวใดวะซั่นเขาถาม
เออ
เอ้า เขาเอาปลามาให้สองตัวซั่นดอกปลาขาวอยู่นี่ไหม
เออ โอ้ ฝันว่าเขาเอาปลามาให้สองตัว
เออกะเลขได้มันก็ที่ออกตัวเก่าซั่นนี่มันสิมีตัวเก่าซั่นนี่
โอ้ ตัวเก่าตัวใดล่ะพ่อเซียน
เรียกว่าสเขาเลยถามมัน ผู้ย้ายผู้นั่นมันเลยว่าเลขมีสองในทิศเอิ้น
อืม
เอาเลขมีออกก็ออก82ตัวเดียวเท่านั้นดอก
โอ้ ปลาสองตัว
เอา ฝันเกี่ยวมึงไหมว่านั่นเอาฝัน
เออ เออ
เลขที่ออกกันออกได้ก็ออก882 582มันออกแล้วสนอก
เออ
มันบ่ออกซ้ำอีกสนอกมันออก82กันออกอีก
เออ โอ้
มันออก582มันออกแล้วเด้สมันก็จะออกคันออก มันออกแล้วออกอีกเลยยิ่งออกออกได้แล้วไม่นอนเลขสองตัวแล้วสนอก
เออ
82สนอก
เออ
แต่ตัวที่สามมันจะเป็น882สนอก
โอ้
เป็นเลขเบิ้ล
882
882เลขหนา
อืม
เลขเบิ้ล
เออ
เลขสองตัวคือ82 28ว่าได้
แปด เออ8 2
28ออกไม่ได้เลข28
เออ
เลข28มันเคยออกเทีย
โอ้อืม
เลขออกได้ก็ออก82มันออกบางหนึ่ง เลข51มันออกมาได้สนอกเขาบอกเขาเจ้านั่นเจ้าก็ซื้อเลข
อืม
กูไม่ได้ซื้อเลขเลยเหรอสนอกกูก็ซื้อเลขว่าหลายงวด
อืม
คนถือคนละหมื่นคนละ5,000คนละ 2,000นะ
โอ้52เป็นเหตุเนี่ย
เออ 52
อืม บัดนี้ ที่พ่อเซียนฝันเต็มๆนี่ฝันจังไดก่อน
ฝันว่าเขาเอาปลาใส่จานมาให้สองตัวปลาขาวใหญ่มีแต่แม่ใหญ่ๆ
โอ้เอาใส่จานมาให้เลย
เออเอาใส่จานเห็นแตัวหัวมัน
อืม
ปลาขาวเห็นตูหัวบักไง
เออ
ปลาขาวปลาตะเพียนแม่มันเป็นโล2 โลพุ่นแม่
โอ้ตัวใหญ่พุ่นน่ะ
เออตัวใหญ่สองตัวเฮี้ยงกันคุกเฮี้ยงกัน
โอ้
ใส่ถาดเฮี้ยงกันมากก็เอาเหล็กขาว ขาวปืนเวินอยู่เนาะก็เลยว่า
โอ้
คนนั้นเลยมาถามถามแตะมือพุ่นละถามแตะมือวันที่2พุ่นละถามมือวันก่อนนี่
อืม โอ้หลังเลขออกเขามาถามเลยเขาฝันเกี่ยวอ่ะ
เออเขาฝันเกี่ยว
อืม โอ้ เห็นว่า
บัดนี้เจ้าได้เลขตัวไหนพ่อใหญ่ว่าซั่น
เออ
กูได้882เลยเนาะเอ้าแต่กูสิเฮ็ดเลขได้เร็วแถวซั่นเนาะ กันกูจับได้รักได้มันน่ะกูนั่นโลกกูมีเลขหลักอยู่ซั่นเนาะ
อืม
เลขหลักกูมีอยู่
อืม สามตัวที่สิมาได้คือ882ติ
เออ882
แปด
เลขคันเลข882ออกเลขข้างล่างสิออกเบิ้ลเนี่ย
เออ ตัวใดล่ะพ่อ
55
โอ้ ล่างสิเป็น55เลย
เออ
อืม โอ้ล่างจะเป็น55ครับ
บ่คือว่าเลขคันมันเอาเลขออก52นี่ไปไล่เบิ่งเลขเอาเลขล่างนี่มันสิบ่ออก22 22ว่าเลขมันตีเลขคูณ
เออ
คนถือหลายเลขคนถือน้ำหลาย
เออ ล่างนี่เป็น55เลยบ่
เออ
บ่เป็น25บ่
บ่เลขสิออก5 2ตัวเลย
52ตัวเลย
เออ55เลย
55เลยนะ
เออ
มันบอกตัวกลับตัวมันออก52มันบอก25ตัวงวดนี้
บ่มันสิออก
เออ
หามันมาแล้วมันหา คิดว่ามันออก52ยักเที่ยวมันจะออกจากงวดแล้ว352
อืม
มันออกแล้วมันก็ออกมาอย่างมันก็ออกขาด252แล้วมันออกขาด
เออ
วันนี้มันออก82มันออก582มันออกมาแล้ว
เออ
งวดสีมามันก็ต้องออก882 มันออกวันอังคาร
โอ้ เออเออ
เลข3ดับ
อืม
ตัวดับมันสิบ่มาตัวเกิดมันสิมาเลข8มันเกิดหลักสิบ
เออ อืม
อันนี้
โอ้เห็นว่างวดนี้พ่อเซียนนี่มั่นใจเลยว่าเถอะ
เออ
อืม882 3ตัวบน
ฮะ
3ตัวบนนี่882
เลขหรือจะเอา6ตัวกันไหน
โอ้ มันออกสิถือบ่ล่ะ6ตัวพ่อเซียน
ฮะ
มันสิถือบ่ล่ะมันสิคือตอนนั้นบ่ล่ะ
มันจับเลขว่าท่านนั่นว่ามันจะเอา6ตัวบันไหนเพราะว่า
เออ
มีไว้อยู่6ตัว
เออ
แต่ว่ามันสิมาบ่ซั่นนี่
เออ
เอากวนวันนึงเกือบถึงวันที่หาเว้ย
โอ้ตัว
ของเขามันนั่น096มันว่าของเขามันออก091เนาะ
เออ
ของเขามัน096ของเขามัน091
โอ้
151
เออ
เกือบถึงวันที่หา
เออเกือบได้20,000อีกแล้วเกือบได้40,000อีกแล้ว
เกือบได้4-6 หมื่นหมดแล้ว
หกสามใบอยู่ที่
สามใบ60,000 แล้ว
โอ้ อ้าวแต่ว่างวดนี้พ่อเซียนนี่มั่นใจคักแล้วแม่นว่าเนี่ย
เลขงวดนี้มั่นใจแห้งคือ882เพราะว่าปลาสองตัวเด้
เออ
ปลามันปลาขาวสองตัวปลาขาวปลาที่เลียนแม่ไม่ใช่สองตัว
เอาจานมันสิบ่เป็นเจ็ดบ่พ่อเซียน
บ่
อืม
มันเต็มจานเด้
โอ้มันเต็มจานติ
เออปลามันเห็น ปลามันก็นั่น
อืม แล้วแต่ว่า
ปลามันเต็มจานในจานมันก็บ่จานบ่ใหญ่เนาะมันเต็มจานใส่สองตัวเต็มจานมาหมดบ่มีจานแม่
เออ เออ แห่งว่าปลามันก็สองตัวมันก็สองอยู่แล้วเนาะ
เออสองอยู่แล้วปลามันเป็นเจ็ดเนาะ
เออ เออ เออ
คันเห็นปลาขาวมันสิเป็นแปดไงยังมา
เออ อืม
คันเป็นปลาดุกมันเป็นสิเป็นเก้า
เอออืม
เนี่ยคันเป็นปลาคอมันสิเป็นเจ็ด
งวดนี้ เออ
ลัทธิของมันมาสั่น
เออ อืม แห่งว่างวดนี้ ฟันธงไปที่3 ตัว 882
แม่882พันธง
เลขล่างนี่
คือ
55ตัวเดียว
55ตัวเดียว
อืม เอา55ตัวเดียวเม็ดเดียวครับ FC ครับผม เป็นความฝันของพ่อเซียนนะครับ
เพราะว่าเฮ็ดเลขมันมาเฮ็ดมาชอบมาหลายงวดแล้วมันเฮ็ดมาจัง้ซี่มัน
โอ เออ
บ่อย่างนั้นปานใดนะ
เออ
เลขของก็สิมาเข้าเต็มเข้าเต็มเต็มบางหนึ่งอ่ะมันมี51กับ52ก็ยัง 53เนี่ย
อื มอืม
ก็ยังบอกไปแล้ว
เออ เอางวดนี้เต็มเต็มคือ 82 2 ตัวบนครับ3 ตัว 882เลขล่างพ่อเซียน ฟันตรงไปที่55ครับ FC ครับผม
ดวงมันขึ้นแล้วแม่ก็จะวางซั่น้
โอ ครับผมดวงกำลังขึ้นมาสั่นครับ
วันมันลงเนี่ยว่าลงสะปุ่นเนี่ย
เออ
ลงสปีใหม่มามันลงมามันสิเป็นดวงขึ้น
อืม โอ้บาดนี้พ่อเซียนดวงขึ้นเรียบร้อยแล้ว
เออ
มื้อนี้ก็เลยโทรด่วนหาพ่อไหวทันที ครับ FC ครับผม
โทรมาเลยโทรมาหาว่าไหวเบิ่งที่หัวลงคลิป
ครับ
ต้องหัวกล้วยกันหน้าวะ
เอา ครับผมเอาโชคมานำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อ FC ครับผมแนวทางนะครับเด้อ เป็นเพียงแนวทางท่านนะครับ FC ผมมักกะจัดขัดกะพานคันมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวยนะครับ FC ผม ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อเซียนครับ
สวัสดีครับ